สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ ทุกการเดินทางคือเรื่องราว ทุกเส้นทางคือความท้าทาย ทุกช่วงเวลาคือมิตรภาพ GPX DC3 ไม่ได้แค่พาคุณไปยังจุดหมาย แต่พร้อมพาคุณออกไปค้นพบเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ และการเดินทางสุดเร้าใจ ที่สร้างความทรงจำสุดพิเศษในทุกโค้ง ทุกความเร็วและทุกความฝัน ที่เราจะท้าทายไปด้วยกัน สามารถไปชมตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง GPX ทั่วประเทศครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ราคาเร้าใจมากๆนะครับตัวรุ่น standard จะอยู่ที่เพียง 94,800 บาท และรุ่นสปอร์ตจะมีราคาอยู่ที่เพียง 99,800 บาทเท่านั้นครับ เอาละครับ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ล่าสุดทาง Suzuki ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์แนวคลาสสิกรุ่นใหม่อย่าง US 125T เวอร์ชัน2025 ในประเทศจีนเป็นที่แรกอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมันจะมีงานดีไซน์ที่มีกลิ่นอายของความย้อนยุคผสมผสานกับความทันสมัยครับ คล้ายๆกับ Suzuki Saluto นะครับที่ทำตลาดอยู่ในไต้หวันตอนนี้ ตัวรถ Suzuki US 125T 2025 นั้นได้มีการเปิดเผยภาพตัวอย่าง teaser มาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในการเปิดตัวจริงๆเนี่ยก็ได้สร้างกระแสความสนใจเป็นอย่างดีเลยทีเดียว และเมื่อเราได้เห็นภาพตัวรถแบบเต็มๆนะครับ ก็พบว่ามันมาพร้อมกับการเดินเส้นสายที่จะเน้นความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมที่ชัดเจน แต่มีดีไซน์ของกระจกมองหลังทรงกลม ไฟหน้าแบบเหลี่ยมเบาะนั่งแบบตอนเดียวยกระดับหุ้มหนังสีน้ำตาลทำให้ดูหรูหรามากขึ้นครับ และก็สิ่งที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือการเดินขอบสีโครเมียม ในหลาย ๆ ส่วนของตัวรถครับ ซึ่งดูลงตัวกับแนวนี้เอามาก ๆ เลยทีเดียว ระบบไฟรถนะครับจะเป็นแบบ LED รอบคัน พร้อมกับฟีเจอร์อย่างช่องเสียบชาร์จ USB หน้าจอแสดงผลแบบ LCD ครับ พื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะที่กว้างขวาง แต่น่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับที่ว่าระบบกุญแจเนี่ยยังเป็นแบบกุญแจเสียบปกติอยู่นะครับ ยังไม่ใช่แบบรีโมท smart key แต่อย่างใด ถังน้ำมันของรถรุ่นนี้ครับจะมีความจุอยู่ที่ 5.9 ลิตร ดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็ดรัมเบรกด้านหลังนะครับ ขนาดยางหน้าจะอยู่ที่ 12 นิ้ว ด้านหลัง 10 นิ้ว น้ำหนักตัวโดยรวมของรถถือว่าค่อนข้างจะเบาครับ อยู่ที่เพียง 110 กิโลกรัมเท่านั้น ทางด้านของกำลังนะครับจะมาที่พิกัด 125 ซีซี 1 สูบ 2 วาล์วนะครับจ่ายน้ำมันระบบหัวฉีดครับ ให้แรงม้าสูงสุด 6.9 กิโลวัตต์ที่ 7,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 10 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติครับ ส่งกำลังไปยังล้อหลังด้วยสายพาน และราคาที่วางขายในจีนนั้นจะอยู่ที่เพียง 47,000 บาทเท่านั้นครับ เมื่อแปลงเป็นเงินไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ไม่ยากเลย ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.